สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ 5 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2492 ค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ ประกาศใช้เมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2492 มีบทบัญญัติน่าสนใจหลายข้อค่ะ อย่างเช่นกำหนดให้พระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย โดยมีคณะองคมนตรีทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านการปกครองค่ะ ใช้ระบบรัฐสภา โดยมีสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 100 คน มาจากการแต่งตั้งของพระมหากษัตริย์ มีวาระ 6 ปี และสภาผู้แทนมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ตามแบบรวมเขตจังหวัดที่มีวาระ 4 ปีค่ะ มีข้อกำหนดห้ามสสและก็สว ย้ำนะคะว่าห้ามสสและสวเป็นคนเดียวกัน ห้ามทำการค้า และห้ามข้าราชการประจำเล่นการเมือง เพื่อป้องกันทหารประจำการไม่ให้มาดำรงตำแหน่งนั่นเองค่ะและก็ยังมีการแต่งตั้งคณะตุลาการรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะวินิจฉัยชี้ขาดกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ยังมีบทบัญญัตินะคะที่เปิดโอกาสให้ประชาชนออกเสียงประชามติเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ว่ายังไม่เคยมีการทำประชามติจริงๆเกิดขึ้นค่ะ ถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีการรับรองสิทธิ หน้าที่และเสรีภาพของประชาชนมากขึ้นโดยระบุไว้ละเอียดถึง 20 มาตราเลยทีเดียว แต่ว่าสุดท้ายค่ะก็เกิดการรัฐประหารขึ้นอีกครั้งค่ะ
ครั้งนี้นับเป็นการรัฐประหารครั้งที่ 4 โดยคณะนายทหารกลุ่มพลโทผินชุนหวัน
รัฐธรรมนูญฉบับที่ 5 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2492 จึงถูกยกเลิกนะคะ รวมระยะเวลาประกาศใช้เป็นเวลา 2 ปี 8 เดือนกับอีก 6 วันค่ะ คุณกำลังชมรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่าย คุณสามารถติดตามข่าวสารจาก Thai PBS ได้ผ่านทาง Facebook Twitter และอย่าลืมติดตามได้ผ่านทาง YouTube ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ช่วงนี้หญิงลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ